สันประสัก สันประสัก สันประสักงามเด่น ใครเห็นเป็นต้องกล่าวขวัญ เกียรติคุณลือเรื่องเหลือจำนัน เป็นมิ่งขวัญของชาวประชา เรียนเล่นกีฬาเลิศประเสริฐนะ
ศักดิ์เนี่ยไว้วางใจนะคะและให้เกียรติเราได้มาพบปะกับนักเรียนนะคะในส่วนของโรงพยาบาลหางดงเรานะคะก็จะเป็นหน่วยงานที่พยาบาลวิชาชีพซึ่งทำงานด้าน พยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวชนะคะวันนี้
นะคะน้องๆหลายคนเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งแล้วเนาะวันนี้ก็ยังมีกิจกรรมหลายๆอย่างมาให้น้องๆทำเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามว่าเดี๋ยววันนี้มีอะไรให้ดูนะคะ
นะคะอย่าฉลาดทุกคนเลยนะคะ ทีนี้นะคะ
เรียนเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าการใช้ชีวิตวัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จเราอย่างต่อ
ต้องมาแอบตั้ง
ไปเลยห้าคน ไปเลยห้าคน
ทำไมวะเกิดวะ
ห้าคน
ห้ามเดินมาพูดเถอะเดินมาแม่เดียว มาล้างมาล้าง
เหนียวนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คนเดิม
เพราะฉะนั้นยาเสพติดนี่ดีหรือเปล่าเอ่ย ดีไหมคะ ไม่ดีนะคะอ่ะดูวิดีโอไปสองสามเรื่องนี้ใครมีอยากอย่างอยากจะซักถามห้องคะ ยกมือขึ้นเลย วัยรุ่นรุ่นใหม่นี้ต้องกล้าพูดกันคะมีใครอยากถามอย่างห้องก่อน มีไหมเอ่ย นั่งมานั่งคุณครูห้ามโต๊ะพ่อแม่ห้ามโต๊ะนี่เราพูดขอสักหน่อยนะคะแต่ยาเสพติดนี่นะมันเป็นเรื่องที่พลาดแล้วพลาดเลยเนาะ นะคะอยู่ในวัยที่ กำลังอยากรู้อยากลองและเพื่อนมีส่วนสำคัญนะคะเราต้องมีทักษะการปฏิเสธนะคะใครปฏิเสธคนมาเป็นพ่อ
เข้ากับได้ไทยเลยไหมไม่ใช่ไทยไหมเข้ากับได้ไทย เดี๋ยวเรามีท่านแบบ แต่นี่มัน
จานเจ้า
อันนี้แยกไหม
แยกขอแยกมาหนึ่งคนก่อนเอออันนี้อันนี้อย่างมาบอกขึ้นเนี่ยจะแบบอันนั้นลำเหลือ
ผมผม
เดี๋ยวขอ confirm แบบด้านนะเจ้าอาจารย์เจ้า เจ้า อ๋อค่ะก็เป็นอย่างเจ้าอาจารย์มันจะมี
ไปไหนวะ
มันมีค่ะมันมี error อันนี้เนี่ยปกติแล้ว
เสาจริง
น้องจะใช้วิธีฆ่าเชื้อนะเจ้า
แต่นั้นเรียก
สีขาวนี่เนาะแล้วก็เหมือนนับหนึ่ง
เรียกของละ
สองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบเนี่ยถ้าเอาจุ่มปุ๊บเนี่ยถ้าเอาจุ่มซาวนับซาวหรือบางเตือนเอาชัวร์นับสามสิบก็ได้เจ้าจ้ะแล้วเอาขึ้นเลย เอาเอาเอาตึกสีขาวนะเจ้าตึกสามสิบแล้วขึ้นเลย มันจะได้อย่างเงี้ยสองขีดอันนี้คือโอเค เจ้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ ในชุดตรวจแต่มันอาจจะบอกอย่างหนึ่ง แอคทีฟแล้วก็เป็นตัวอย่างที่โรงเรียนคุณครูด้วยเนี่ยเจ้าอยากจะมีผู้ บริหารละสองสามรอบแล้วว่า เจ้า ต้องขอขอบคุณอาจารย์เจ้าแต่แต่โรงยาหันนะคะเพราะว่า ที่ผ่านมา ค่ะน้องกระดาบอกว่าสารไหนลองปฏิเสธให้ดูสิคะ ก็เอา เนาะ ต้องแบบเข้ม
หนูนะคะในนามตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านสันป่าสักนะคะ ก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้รับความรู้มากมายนะคะเกี่ยวกับ